โปรตีนสร้างความเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้แก่ร่างกาย โปรตีนหนึ่งกรัมให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ สร้างน้ำย่อย
ฮออฮอ
ฮอร์โมน
ฮออฮอมโอนอ
โมด
มูล
ฮอร์โมน
ฮอ
ฮอร์โมน
โอเคค่ะ
น้ำมันและสารภูมิคุ้มกัน
อืม
โรคช่วยรักษา
สมดุล
สมดุลของน้ำในหลอดเลือด
อืม
เนื้อ
ยอเอือเยือไม่เอก
เยื่อ
โอเคค่ะ
และเซลล์
เซลล์อ่ะค่ะ
ช่วยรักษา
สมดุล
สมดุล
สอโอมอสม ดออุลอ
ดุล
อ่า อ่านใหม่ค่ะ อ่านเอง
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ช่วยรักษาสมดุล
โอเค
ของ
กรออุดอ
กรด
กรด
ด่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในร่างกาย
โอเค เก่งมาก
คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งให้พลังงานที่สำคัญและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย คาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมให้พลังงาน สี่ แคลอรี่
อ่านใหม่ค่ะ สีอะไรคะ
สี่ แคลอรี่
ลองสะกดดูสิคะ กออี
กิโลแคลอรี่
อ่า ค่ะ
เป็นแหล่งพลังงานสำรอง โดยเก็บสะสมไว้ตามเนื้อเยื่อ
ยอเอือ เยือ ไม่เอก
เหยื่อ
เยื่อ
เยื่อ
อ่า
ต่างๆ ช่วยให้ร่างกายสามารถนำสารอาหารประเภทโปรตีนไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่พบมากในข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน และพืชผลไม้ที่มีรสหวาน
โอเค เก่งมากค่ะ